งานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จังหวัดตราดเปิดรับใบเสนอประมูลเงินอากรเก็บรังนกอีแอ่นท้องที่จังหวัดตราดอายุสัมปทานห้าปีที่เกาะรังนกใหญ่และเกาะตุ้น จังหวัดตราดเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ร้อยล้านต้นนายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินโดยมีเป้าหมายการปลูกต้นไม้สิบล้านต้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยโครงการดังกล่าวมีสถิติครบโดยมีเป้าหมายการปลูกต้นไม้สิบล้านต้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโครงการดังกล่าวมีสถิติครบสิบล้านต้นเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้กองกิจการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ได้มีหนังสือที่พว ศูนย์ศูนย์ห้าจุดหนึ่ง ทับ ห้าหกสามสอง ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แจ้งว่าความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชกระแสส่งชมเชยการดำเนินโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้เพิ่มพื้นที่การปลูกต้นไม้จาก สิบ ล้านต้นเป็นร้อยล้านต้นโดยได้จัดทำโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ร้อยล้านต้นมีกำหนดการให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินโครงการดังกล่าวทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดตราดเข้าร่วมโครงการโดยผู้ปลูกต้นไม้ที่ลงทะเบียนการปลูกต้นไม้ ได้ที่เว็บไซต์กรมป่าไม้ทั้งนี้สามารถขอรับ พันธุ์กล้าไม้ได้ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดตราดนายชาตรีผลทวีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หรือที่หน่วยจัดการต้นน้ำคลองสตอ นางสาวรัชนีแสวงการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า สอง เก้า ห้า ห้า หรือที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่หนึ่งน้ำเชี่ยวตราดนายไตรรัตน์เรือนงามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า จังหวัดตราดเปิดรับใบเสนอประมูลเงินอากรเก็บรังนกอีแอ่นท้องที่จังหวัดตราดอายุสัมปทาน ห้า ปีที่เกาะรังนกใหญ่และเกาะตุ้น ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าคณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นในท้องที่จังหวัดตราดมีความประสงค์ที่จะดำเนินการประมูลเงินอากรรังนกอีแอ่นเพื่อให้สัมปทานเก็บรังนกอีแอ่นในท้องที่จังหวัดตราดเป็นระยะเวลา ห้า ปีราคาประมูลขั้นต่ำ สาม ล้านบาทสัมปทานเก็บนกอีแอ่นดังกล่าวอยู่ในพื้นที่สองเกาะคือเกาะรังนกใหญ่และเกาะตุ้นตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดโดยกำหนดยื่นซองประมูลในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารการประมูลได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเลขที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านนี้สามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตราด พี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ในวันและเวลาราชการ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดเตรียมความพร้อมในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราดว่าที่ร้อยตรีพิเชษฐ์ ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตราดร่วมประชุมรับฟังกรอบแนวทางการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลร่วมกับคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานที่ประชุมจากห้องประชุมหนึ่งปภกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำหรับการประชุมผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลในครั้งนี้ที่ประชุมได้มีการสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพร้อมทั้งมีการนำเสนอแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงทั้งนี้เพื่อให้จังหวัดต่างๆได้ทราบกรอบแนวทางในการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้มีการขับเคลื่อนในเรื่องดังกล่าวพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อมุ่งลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนในภาพรวมของประเทศทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดตราดแม้ในช่วงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาจะเป็นหนึ่งในหกจังหวัดทั่วประเทศที่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของการรณรงค์ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงจะได้มีการนำผลการถอดบทเรียนวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุตลอดจนอุปสรรคต่างๆในช่วงของการรณรงค์ช่วงเทศกาลปีใหม่ออกมาเป็นมาตรการและแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยทางถนนเพื่อที่จะมุ่งลดความสูญเสียในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป
หลายคนเนี่ยพูดแบบแมนมากๆเลยว่า ถึงผมจะไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุด ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ผมไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ผมจะทำให้ดีที่สุดแมนจริงๆคำนี้ ก็นึกถึงหน้ากากอนามัยที่ เราเย็บกันเองนะโยมจากผ้า แต่เขาว่าลองตรวจดูซิว่า ถ้าหากว่าเป่า ไฟแช็กดับ นี่แสดงว่ามันโปร่งเกินไปเขาว่างั้นนะนะโปร่งเกินไป จึงทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้าได้สะดวก กว่า แต่ก็จริงๆอะโยมคือประมาณว่าถ้าเรามีกำลังเท่านี้เนี่ย เรามีกำลังเท่านี้ก็ดีกว่าไม่ได้ปกป้องด้วยอะไรเลย แต่ว่าทำให้ดีที่สุดในข้อนี้ก็หมายความว่าดีที่สุดก็คือเมื่อมันปกป้องได้จากจมูกปากเท่านี้เนี่ยเรามาปกป้องที่มือล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆดูแลความสะอาดในการหยิบจับอะไรต่างๆที่มันจะนำเชื้อเข้าสู่ตัวเรานะการจับปากจับจมูกอะไรต่างๆเนี่ยบางทีสวมหน้ากากดีๆซะด้วยซ้ำ นะสวมหน้ากากดีนะแต่มือไปจับที่หน้ากากบ่อยๆนะสวมแต่ว่ามือเดี๋ยวก็คันคันแล้วก็มาจับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้นะเชื้อโรคมาเลยอยู่ใกล้หูใกล้ตาใกล้ปากจมูกมากกว่าด้วยซ้ำไป เนี่ยบางทีดีที่สุดแต่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด อันนี้อุปมาให้ฟังนะโยมนะว่าด้วยการยกตัวอย่างหน้ากากเราเนี่ยเรามองนึกไปถึงคนว่านะไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาเขาดีที่สุดของเขาแค่นั้นนะโยมก็ช่วยกันยกระดับเขาขึ้นไป นะตอนนี้ นะก็นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ไว้เยอะโยมคือประมาณว่าพระองค์สอนโจรพระองค์สอนคนที่เลวที่สุดในโลกเนี้ยแต่พระองค์ก็สอนแบบชนิดที่ว่า คือเขาไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ชาตินี้ นะก็ ทำยังไงให้เขาค่อยๆยกระดับขึ้นมาทำเท่าที่เขาทำได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงมีหลายระดับแต่พยายามมุ่งตรงสู่พระนิพพานให้จิตมันไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเนี่ยดีที่สุดแต่ว่า ถ้ายังไม่ได้ก็ค่อยๆเก็บสะสมหน่วยกิตไปอย่างนี้ ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ขอให้ทำให้ดีที่สุดนะลูกบางบ้านพ่อแม่บางบ้านอาจจะไม่ได้ดีต่อกันที่สุดนะโยมแม่โยมพ่อนะลูกอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เขาดีที่สุดของเขาเท่านี้ แทนที่เขาจะตีหัวคนอื่นสิบทีเขาตีหนึ่งทีมันก็ก็ยังไม่ได้เลวเกินไปนะลูก <laughs> นะคือแต่ก็ช่วยๆกันให้เขายกระดับของเขาขึ้นมานะอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันเป่าเทียนไม่ดับเนี่ยอันนี้เป่าเทียนไม่ดับ นะถึงจะเป็นผ้าสองชั้นเหมือนกันกับสีขาวนะโยมแต่ว่า ผ้ามันเป็นคนละชนิดกัน ก็ยกตัวอย่างให้ฟังในเรื่องนี้ที่ว่า อาจจะไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ขอให้ทำให้ดีที่สุด งั้นการป้องกัน ไข้การป้องกันเชื้อโรคก็ขอให้พยายามนะโยมว่า ถึงจะมีอุปกรณ์บางทีเราอาจจะไม่มีกำลังซื้อที่มันดีที่สุดเท่าที่คนเขาซื้อกันแต่สิ่งที่สำคัญล้างมือบ่อยๆนะแล้วก็อย่ามาหยิบมาจับอะไรเข้าปากง่ายๆอย่าให้มันง่ายฝึกให้มันติดเป็นนิสัยให้ได้ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดที่นี่แต่มันดีที่สุดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอย่ารู้อยู่รวมกับคนเยอะๆนะมากๆบ่อยๆอย่าอย่าสัมผัสตัว นะอย่าไอจามรดกันมีน้ำใจนะจะไอจะจามก็ปิดปากปิดจมูกอย่าให้เราเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งเชื้อโรคที่จะแพร่ออกไปแล้วก็อย่ารังเกียจคนที่ใส่หน้ากากอนามัยเขาไม่ใช่เชื้อโรคเขาเป็นคนเหมือนเราแต่เขาช่วยปกป้องคนอื่นจากตัวเขาแล้วเขาก็กันคนอื่นที่จะนำอะไรไม่ดีเข้าตัวเขาเขาไม่ใช่เชื้อโรคเขาเป็นคนเหมือนเรา นั่นโยมนะก็จึงเป็นข้อคิดเตือนใจวันนี้ที่ว่า นะเราทุกคนขออาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอ ยกตัวอย่างด้วยผ้าอนามัยที่อาจจะคุณภาพไม่ดีแต่ปกป้องด้วยวิธีอื่นๆรวมๆกันหลายๆอย่างองค์ประกอบมันต้องมีเยอะ แต่ก็อย่าคิดว่าเราจะไม่ซวยที่จะไม่ติดโรคนี้ นะก็ต้องคิดไว้แต่ก็อย่าคิดซะจนกลายเป็นโรคประสาท โรคประสาทมีโอกาสเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โควิดอาจจะมีโอกาสเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโยม นะก็ขอเป็นกำลังใจให้สังคมรักกันดูแลกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาวัดใจ ว่าคนจะอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยหรือไม่และพากันไปรอดเส้นกราฟมันจะลงเร็วที่สุดได้หรือเปล่า ก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะเจริญพร